สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาถอด ประกอบ เอาเป็นถอดประกอบตัวโช้คนะครับ Honda msx เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถอดออกมาจากตัวรถนะครับ ก็จะได้มาลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ แงะฝานี้ก่อนเลยนะฮะ ฝาปิดตัวนี้เป็นพลาสติกใช้ไขควงแบน แงะออกนะครับ ต่อไปก็จะ มาขันตัวนี้นะครับ ขันตัวนี้เป็นน่าจะเบอร์ 36 นะครับ เดา แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็ใช้เป็นประแจเลื่อนนะครับ ประแจเลื่อนก็ขันได้ ตัวนี้คลายตอนที่อยู่ตัวรถจะง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัว จับตัวโช้คให้นะครับ ตัวนี้ไม่มีตัวจับโช้คก็จะหมุน ใช้คีมหนีบไว้ก็ได้ครับ หรือจะใช้วิธีกระแทก แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็หมุนออกละ คลายออกมาเรื่อยๆครับผม ตัวนี้อย่างที่บอกครับ ถอด คลายก่อนที่ตัวรถจะง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ลืมคลายไว้ก่อน ผมถอดไว้ข้างซ้ายแล้วนะครับ เอาผมถอดข้างขวาไว้ละ รู้วิธีละ เดี๋ยว มาถอดข้างซ้ายให้คุณผู้ชมดูนะครับเผื่อใคร จะ เปลี่ยนซีลโช้คเองนะครับ คลายมาเรื่อยๆครับ จะเป็นเกลียวติดกับกระบอกโช้คนะครับตัวนี้ มีโอริงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สุดแล้วประมาณนี้นะครับ หลุดเกลียวละ แค่นี้ เราก็จะดึงออกมานะ ประมาณนี้ จะสามารถดึงออกมาได้แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราขันตัวนี้นะครับ เป็นน็อตประแจ L นะครับ หกเหลี่ยมเบอร์ 6 นะฮะ ประแจ L เบอร์ 6 เข้าไปอย่างนี้นะฮะ จะหมุนตามนะครับ หมุนไม่ได้ เราก็จะใช้คีมล็อกจับไว้นะฮะ จับตัวนี้นะครับ จับเลยนะครับ ไม่ได้มีผลเป็นรอยก็ไม่ได้มีผลต่อการรั่วนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็ขันออกครับ ขันตัวนี้ออกแล้วก็จะเอาชุดพวกนี้ออกได้นะครับ จะได้ดึงแกนโช้คตัวนี้นะครับ พร้อมกับแกนตัวนี้ออกไปได้นะครับ แกนที่อยู่เป็นตัวโช้คนะฮะ นี่นะครับ มีแหวนทองแดงหนึ่งตัวรองอยู่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เวลาถอดออกไปก็เรียงไว้นะครับ เวลาประกอบจะได้ง่ายนะครับ ก็เป็นตามด้วยลูกยางนะครับ ลูกยางตัวนี้ แล้วก็แหวนรอง ก็จะมีเหล็กตัวนี้เป็นกิ๊บล็อกเหล็กตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องถอดออกก็ได้นะครับ คีมล็อกออกครับ จากนี้ก็เทน้ำมันออกนะครับ ถ้ามีน้ำมัน คันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ อย่างที่เห็นคือมันรั่วหมดแล้วนะครับ โยกขึ้นโยกลงให้มันไหลออก เดี๋ยวค่อยเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะฮะ เหม็นมากน้ำมัน โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะมาถอดด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีซีลกันฝุ่นอยู่ ใช้ไขควงแบนนะฮะ แซะตรงนี้ แล้วก็งัดออกนะฮะ เอาซีลกันฝุ่นออกก่อน ส่วนใหญ่ถ้าเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนทั้งเซตนะฮะ เปลี่ยนซีลกันฝุ่นด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวซีลน้ำมัน เนี่ยแค่นี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น โอ้ ตรงนี้นะฮะ จะมีซีลตัวซีล เรียกว่าอะไร เรียกว่ากิ๊บล็อกซีลน้ำมันอยู่ เห็นไหมครับ นี่จะมีตรงนี้ จะเป็นร่องให้เรางัดอยู่นะฮะ แล้วก็ใช้ไขควงแบนงัดเลยนะฮะ ถ่ายด้วยทำด้วยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่ฮะ ออกมาแล้ว ก็งัดไล่ไปเรื่อยๆนะ ใช้มือบีบไว้อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวจะกระเด็น แงะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ออกมาละ เรื่อยๆจนหลุดนะครับ แนะนำถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือยางก็ดีนะครับ เพราะว่าทำเกี่ยวกับโช้คนี่จะเปื้อนมากนะครับ ออกมาอย่างนี้แล้วก็ดึงออกได้เลยนะฮะ ระวังเป็นรอยด้วยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไป เราก็จะเอาตัวแกนออกจากกระบอกโช้คสีทองนี่นะฮะ ประมาณนี้ นี่นะครับ เราจะเอาตัวนี้ออกดึงออกทางด้านนี้นะครับ อึ๊บ พอมาถึงตรงนี้จะติดซีลน้ำมันแล้วนะครับ เราต้องใช้วิธีการเคาะออกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะ ใช้สวมแกนล้อเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะนะครับ สวมมาให้สุดเลยนะครับ แล้วก็เคาะตรงนี้นะครับ อย่าไปเคาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะงอ ส่วนมือด้านบนก็จับ กึ่งจับโช้คด้านบนบนกึ่งจับโช้คด้านล่างแบบนี้นะครับ ประคองไว้ ออกมาแล้วครับ จะเป็นแบบนี้ ออกมาแล้ว ประมาณนี้ครับผมสำหรับบ้านๆบ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้นะฮะ ส่วนต่อไป เราจะเอาซีลตัวนี้เปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเอาตัววงกลมพลาสติกนี้นะครับ มีวงกลมพลาสติกก่อน ง้างออก แล้วก็เอาออกไป จะมีร่องอยู่นะครับ ตอนใส่ก็ใส่ตามร่องนะครับ นี่ต่อไปก็เป็นพลาสติกตัวใหญ่ ไม่รู้เป็นพลาสติกหรือเปล่านะ น่าจะใช่ ตัวพลาสติกตัวใหญ่ก็จะมีร่องอยู่เหมือนกัน ดึงออกมาครับ ต่อไปก็เป็นปลอกเหล็กทองแดงนะครับ ถอดมาเลย พวกนี้ 2-3 อันนี้พลิกซ้ายพลิกขวาได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็เป็นปลอกแหวนนะครับ แล้วก็เป็นตัวซีลน้ำมันของเรานะครับ นี่ตัวนี้สำคัญนะครับ กลับด้านไม่ได้ เดี๋ยวดูนะครับว่าใส่ด้านไหน ก็เลื่อนออกมา เลื่อนออกมาครับ งานนิดนึง โอเค นี่ เวลาใส่ก็ให้หันด้านนี้ลงไปนะครับ ดูซิว่ามันต่างกันยังไง ให้หันด้านนี้ขึ้น หันด้านนี้ลงไปนะครับ ด้านที่เป็นขอบด้านในมันเล็กๆนะครับ นี่ดูขอบด้านในเล็กๆ อันนี้ขอบด้านในใหญ่นะฮะ อันนี้ขอบด้านในเล็กๆ ขอบด้านนอกเล็กนะ ขอบด้านในใหญ่ เอาขอบด้านในเนี่ยลงไปนะ ไม่ใช่ครับ เอาขอบด้านนี้ลงไป ขอบด้านเล็กลงไป สวมไปอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีซีลตัวนี้นะ ลืม ซีลกันฝุ่น ก็ถอดออกมา นี่ครับ ถ้ามันเสื่อมสภาพมันก็จะแตก แตกอย่างนี้ ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ ตอนใส่ก็ใส่ลงไปอย่างนี้ เรามันเป็นโช้คกลับด้านเนาะ อัพไซด์ดาวว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัวพวกน้ำมันเนี่ย ก็เทออกได้เลยนะครับ ถ้ามันมีนะ นี่มีน้อยมาก คือมันรั่วเยอะมาก เดี๋ยวพอได้ซีลใหม่มาแล้วก็จะประกอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็เอาวิธีการถอดก่อนละกันเนาะ เพราะว่าถอดออกจากตัวรถไม่ยากนะครับ เดี๋ยวขอเช็ดมือแป๊บนึงนะครับ ถอดออกจากตัวรถก็จะมีถอดปั๊มเบรกนะครับ ใช้เบอร์ 12 ยึด 2 ตัวนะฮะ เนี่ย ถอดปั๊มเบรกก่อน ปั๊มเบรกยึดอยู่เบอร์ 12 สองตัว แล้วก็ถอดล้อนะครับ ถอดล้อก็เบอร์ 19 เบอร์ 14 นะครับ แล้วก็ดึงแกนล้อออกมา ไปไหนละ แกนล้ออยู่นี่ ดึงแกนล้อออกมา แล้วก็ถอดบังโคลนนะฮะ บังโคลนก็ถ้าน็อตแต่งก็เป็นน็อตอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นน็อตประแจ L นะ สองตัว ข้างละสามตัวนะฮะ ประมาณนั้นเนาะ ถอดข้างละสามตัว แล้วก็ถอดสายเบรกตรงนั้นนะครับ สายเบรกเป็นน็อตเบอร์ 10 ยึดสายเบรก ตัวปั๊มเบรกผมก็เอาวางไว้ตรงนั้นนะฮะ ได้ไม่เกะกะ นี่พอถอดโช้คนะฮะ มันจะมีน็อตตัวนี้อยู่ นี่เนาะ เป็นด้านล่างสองตัว ด้านบนตัวหนึ่ง เป็นน็อตประแจ L เบอร์ 6 แค่คลายตรงนี้ไม่ต้องถอดออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ คลายออกมา แล้วก็บิดๆ แล้วก็ดึงโช้คออกได้เลย ตัวนี้ออกง่ายมาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้แค่คลายๆ ไว้ก็ออกได้ละ น็อตตัวน็อตยังอยู่นะทั้งด้านบนและด้านล่างนะ MSX เราไม่มีขาตั้งคู่นะก็ ใช้วิธี ตั้งขาตั้งข้างแล้วก็ตัวนี้ก็เอาอะไรมาค้ำตรงเครื่องไว้นะฮะ ประมาณนี้ครับผมวิธีการถอด จุดซีล ตัวนี้นะฮะ ถ้าจำไม่ได้ถอดมือใหม่ก็เรียงมาแบบนี้นะฮะ เวลาประกอบก็ประกอบกับเนี่ย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ